ตรงนี้ชิงที่3นะ เสมอต่อเวลาเสมอยิงเป็นยิงโทษเหมือนกันนะ ลองมามีตัววิ่งนะโอ้โหกันเวใช้ออกมานะโอ้โหแล้วไปคนเดียวไปคนเดียวฮะ กันเว คืนมาให้พี่โดซัดไปขวาแล้ว
โว้
โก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  ไม่เหลือฮะ ดานโดฮะ ขึ้นนำแล้วนะสำหรับ SGB บอลชิงกับโค้ชเกไป1 วันทูแล้วหลุดเลยฮะ แล้วจิ้มลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู เซฟไว้ได้ฮะ แล้วยังไงฮะบอลไม่ออกแล้วฮะเอ้า
ยังไม่ออก
โอ้ นึกว่าบอลออกฮะบอลไม่ออกนะมันไม่มีเสียงกรรมการนะแล้วยิงลูกนี้เข้าเสาสองไปเลย
ยังไม่ออก
ขึ้นนำอีกครั้งเป็น2 ประตู
นี่ไปเลย
หายห่วงเจ้าเหมียวเพราะมีพิริน่าวันพลัสเบต้ากลูแคนเต้า
พรีเมียม อันนี้ตื่นไหม
ตื่นดิครับสามช้าเลยล่ะ
เอา พี่พายิงเข้ามือผู้รักษาประตู ต้องเอาแล้ววีอา เอาเทิร์นมาได้ฮะเอาแล้วหลุดเลยฮะพี่บอลแล้วจิ้มลูกนี้โอ้โห
ว้าว
ผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปสวยๆเลยฮะขึ้นนำอีกครั้งนะเป็น3-0นะวีอาโอ้โหใส่หัวแล้ว เป็นบอลทุ่มของทางวีอา สุ่มแรงๆไปฮะ บอลเข้าค่ะ
โมคลันตรึม
เอา
ว้าว
โอ้โห เข้าไปแล้วฮะติดส้นลูกนี้สวยฮะพี่ท็อปตีไข่แตกได้แล้วฮะเป็น3-1ฮะ แล้วพี่เหี่ยวอีกทีหนึ่งเหี่ยวจับบอลสวย ไปทางขวา ให้พี่แชมป์ เห็นแล้วมีตัววิ่งพี่ท็อป เทิร์นมาแล้วพี่เหี่ยวยิงออ
ว้าว
ก go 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 ตามมาแล้วนะ
หมด <laughs> หมด
เอาแล้วไม่ทันนะ โอ้ ไม่ทันนะ
<laughs>
ที่3เลยตกเป็นของทาง SGB ไปนะ